โคตรซึ้งซิลบาประกาศลาเชลซี สิงห์บลูเร่งหาหลังเพิ่ม ลือเชลซีทาบม็อตต้าคุมทีม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้โทษทีมาสายนะครับผมติดงานเนาะก็เลยอ่ะแล้วก็วันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยนะเสียงจะก้องๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยอยู่ที่สตูนะครับผมก็เหมือนเดิมเอาข่าวมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่ดูแล้วนะครับผมหรือเพิ่งมาดูชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปมือ sub หน่อยนะทุกคนนะอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันเลยมาสายแล้วก็อ่ะไปเริ่มกันที่เมื่อวานโอ้โหช่วงประมาณช่วงเย็นๆมั้งเย็นๆบ้านเราเลยมาอย่างเงี้ยมีข่าวนะจากพี่ใหญ่นะครับผมก็ทั้งในเพจของสโมสรเว็บไซต์นะครับผมโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยมีการประกาศหมดเลยนะว่าพี่ใหญ่เตียโกซิลบาจะลาทีมไปในหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับผมและทีนี้เนี่ยโอ้โหแกะมาให้เป็นคำๆเว้ยแกะมาให้เป็นคำๆพี่ใหญ่พูดว่ายังไงบ้างนะครับผมแกะเป็นคำๆเลยเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยมีความหมายมากสำหรับผมนะผมเนี่ยมาที่นี่ด้วยความตั้งใจที่จะอยู่เพียงแค่ปีเดียวแล้วมันก็จบด้วยตั้งสี่ปีนะครับผมไม่ใช่แค่สำหรับผมเท่านั้นนะแต่สำหรับครอบครัวของผมด้วยลูกชายของผมเนี่ยเล่นให้กับเชลซีนะดังนั้นเนี่ยนี่ที่เนี่ยจึงเป็นที่ที่พวกเราภูมิใจนะครับผมอย่างมากๆเลยและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเชลซีนะครับผมความจริงเนี่ยก็คือเพราะลูกชายของผมด้วยเนี่ยที่เขาอยู่ที่นี่นะครับผมผมหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถสานต่ออาชีพของพวกเขาได้ที่นี่นะกับสโมสรแห่งชัยชนะนะครับผมสโมสรแห่งความมีผู้ชนะมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยที่ต้องการเล่นให้ที่นี่ด้วยนะผมเนี่ยคิดว่าทุกสิ่งที่ผมทำในที่เนี่ย ในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาผมทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่เสมอแต่ก็เหมือนกับทุกอย่างนะมันมีจุดเริ่มต้นมีตรงกลางและก็มีจุดสิ้นสุดนะครับผมมันน่าเสียดายมากๆนะแต่มันไม่ใช่หมายความว่าเนี่ยเป็นการจุดจบที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นผมหวังว่าผมจะเปิดประตูแง้มๆไว้นะเพื่อจะกลับมาได้ในอนาคตอันใกล้นี้ถึงไม่ใช่แค่บทบาทที่เป็นบทบาทอื่นและไม่ได้ลงเล่นอะไรก็ตามนะครับผมแต่ที่เนี่ยมันเป็นความรักที่ไม่สามารถอธิบายได้ผมพูดได้แค่คำว่าขอบคุณเท่านั้นนะครับผมเห็นได้ชัดเลยนะว่าเมื่อผมเริ่มต้นที่นี่เนี่ยมันเป็นช่วงโควิดระบาดนะดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีแฟนๆอยู่ในสนามเลยนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเราดูกันได้แค่ในโซเชียลนะมันกลายเป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับผมเมื่อเจอแฟนๆนะแฟนๆเนี่ยเริ่มกลับมาที่สนามและชีวิตทุกคนเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติผมเนี่ยเริ่มรู้สึกรักและก็เคารพในเรื่องราวของผมและก็สำหรับการเริ่มต้นที่นี่นะ มันยากที่จะบอกลาในสถานการณ์ที่ปกติที่สุดนะครับผมแต่เมื่อความรักซึ่งกันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นมันยิ่งยากขึ้นและเมื่อใจเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินมันก็จะเป็นสีน้ำเงินตลอดไป ผมมาที่สโมสรนะด้วยการสนับสนุนของสโมสรผมมาถึงสโมสรในฐานะผู้นำแม้ว่าผมอาจจะไม่รู้สึกว่ามันมาถึงด้วยการที่ผมเนี่ยเป็นเด็กใหม่นะมาเป็นการยากมากที่จะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมแต่การค่อยๆปรับตัวทีละนิดทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยผมก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมจนได้นะต้องขอบคุณแฟรงค์แลมพาร์ดในเรื่องนี้เขามีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับผมผมเนี่ยรู้สึกขอบคุณเขาสำหรับสิ่งนั้นนะ มันเป็นความฝันความฝันอย่างแน่นอนแม้แต่ในความฝันที่บ้าคลั่งที่สุดของผมเนี่ยผมก็จินตนาการว่าผมเนี่ย นึกไม่ออกเลยตอนที่บรรลุ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะนั่นคือการคว้าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรายการหนึ่งในรายการที่ดีที่สุดในโลกนะแล้วก็มีแล้วก็เป็นอยู่ในส่วนร่วมกับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแบบเชลซีด้วยลาก่อนอะมันมีไว้ใช้สำหรับผู้ที่จากไปและไม่กลับมาแต่ผมเนี่ยตั้งใจจะกลับมาที่นี่สักวัน โอ้โหเอฟเฟกต์อยู่อยากจะกบอยากจะปรบมือให้เลยอ่ะก็ นี่คือสิ่งที่พี่ใหญ่บอกไว้นะครับผมก็คือจากลาแต่ไม่จากขาดนะครับผมก็ยังไงก็จะกลับมาแน่นอนนะจะกลับมารับใช้สโมสรในรูปแบบอื่นในอนาคตข้างหน้าแน่นอนนะครับผมทีนี้ มีพูดถึงว่าอะไรอีกนะอ่ะจากบทความของเตียโกซิลบาผ่านไปนะครับผมทีนี้อ่ะ เรื่องของสถิติอะไรต่างๆอ่ะเริ่มจากฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยอ่ะข่าวเรื่องอื่นนะเขาบอกว่าซิลบาเนี่ยมีแผนจะกลับมาที่เชลซีสักวันหนึ่งนะในบทบาทที่ไม่ได้ลงเล่นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเขารักเชลซีนะครับผมรักลอนดอนและเช่นเดียวกันกับครอบครัวของเขาและลูกของเขาในอะคาเดมี่นะครับผมซิลบาเนี่ยมีข้อเสนอที่สำคัญมากจากต่างแดนในช่วงเดือนมกรานะครับผมแต่เขาก็ปฏิเสธนะครับผมเพื่อจะช่วยเชลซีต่อไปนะเบนเจคอบก็พูดเรื่องของซิลบาว่าคาดว่าเชลซีนะครับผมจะแต่งตั้งให้เตียโกซิลบาเนี่ยเป็นกัปตันทีมในเกมที่พบกับบอร์นมัธเพื่อเป็นการอำลาเขาด้วยนะนิซ่ากิเซล่าของอินิแซนดานะบอกว่าซิลบาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเข้ารับการอบรมหลักสูตรโค้ช B License ของยูฟ่านะครับผมแล้วก็ช่วยงานในโปเชติโนในการสื่อสารกับนักเตะอายุน้อยในทีมหลายๆ ครั้งด้วยนะครับผมสถิติเป็นยังไงนะครับผมจากสควอก้านะบอกว่าเตียโกซิลบาเนี่ยเป็นกองหลังคนเดียวในพรีเมียร์ลีกที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับผมซึ่งซาจิโอรามอสเนี่ยเป็นกองหลังอีกคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เคยคว้ารางวัลนี้นะครับผมแล้วก็สควอก้านะเขาบอกว่านับตั้งแต่ซิลบาย้ายมาที่เชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีนักเตะแค่ สอง คนจาก ห้า ลีกชั้นนำในยุโรปนะครับผมที่ดวลกลางอากาศและดวลบนพื้นมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ครั้งขึ้นไป ในขณะที่อัตราความสำเร็จอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เตียโกซิลบาเนี่ย หกสิบเจ็ดจุดห้า หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะดวลกลางอากาศสำเร็จนะครับผมแล้วก็ดวลบนพื้น หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ การันตีการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะพี่ใหญ่เตียโกซิลบาสามสิบเก้ากะรัตกำลังจะอายุ สี่สิบ ในไม่ช้านะครับผมทีนี้ มีการพูดถึงว่ายังไงอีกนะครับผมเขาบอกว่ารายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมบอกว่า ซิลบาเนี่ยยังจะพิจารณาตัวเลือกของเขาสำหรับอนาคตของเขานะครับผมเพื่อจะก้าวไป ทีมที่ดีที่สุดกับสโมสรต่อไปนะครับผมซึ่งฟูมิเนเซ่เนี่ยต้องการให้ซิลบาเนี่ยกลับไปที่บราซิลนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เตรียมยื่นข้อเสนอแล้วด้วยนะยังไม่มีการตัดสินใจครั้งสุดท้ายซึ่งซิลบาเนี่ยจะคิดถึงเรื่องนั้นกับครอบครัวของเขาเป็นหลักด้วยนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยเรามีข่าวว่าได้ยินข่าวว่ามีเอซีมิลานด้วยนะให้ความสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าจะเป็นทีมไหนที่เตียโกซิลบาจะย้ายไปร่วมทีมนะครับผมอ่ะ ทีนี้ วันนี้ข่าวไม่เยอะมาก ทิ้งท้ายไปแล้วกันแล้วก็สมมติว่าอ่ะถ้าพี่ใหญ่จะย้ายออกไปเอ้ยแล้วเชลซีจะทำยังไงนะครับผมทีนี้เนี่ยก็มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมบอกว่าท่ามกลางที่เตียโกซิลบาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะแต่เขาก็รู้สึกสนุกกับช่วงเวลาที่เชลซีนะครับผมอาค้างไว้รูปพี่ใหญ่ก่อนแล้วกัน อ่าเขาบอกว่าจนที่มีแนวโน้มนะว่าจะทำให้ลอนดอนเนี่ยกลายเป็นครอบครัวของเอ้ยกลายเป็นที่อยู่เป็นบ้านของเขาสำหรับครอบครัวของเขาหลังจากที่แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผมเขาบอกว่าการจากไปของซิลบาเนี่ยทำให้มันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเบื้องหลังนะครับผมเขาเนี่ยเป็นคนเดียวเลยนะที่พูดกับกลุ่มทุนของเคียร์เลคแคปิตอลนะครับผมว่าเฮ้ยนักเตะ สี่สิบสอง คนในทีมเนี่ยมันมากเกินไปนะครับผมเลยทำให้ทีมเนี่ยจบอันดับที่ สิบสอง ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการจบลงด้วยดีของทั้งสองฝ่ายนะครับผมก่อนที่ซิลวาจะจากไปด้วยวัย สี่สิบ ปีนะครับผมในเดือนกันยานะแล้วก็เชลซีเนี่ยต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์นี้นะครับผมซึ่งมีตอนนี้มีโควิล บาเดชิล โฟฟาน่า แล้วก็ดิซาซี่อยู่ในทีมแล้วก็ตามนะครับผมทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะข่าวคนนี้เนี่ยมันก็ข่าวขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะอุสมานดิโอมอนเดหรือจะเป็นแท็บโซบาหรือจะเป็นเรนนี่โยโรหรืออะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันนะแต่เชลซีน่าจะเร่งหากองกองหลังคนใหม่เพิ่มเติมแน่นอนนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคอ้าวสองข่าวสุดท้ายนะครับผมก่อนใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากเกาโชแมคคาโต้นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อกับเตียโก้มอตต้าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมแม้เขาเนี่ยจะได้ตกลงกับยูเวนตุสเป็นเดือนไปแล้วก็ตามนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับกุนซือเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยถ้าโปเชติโน่ย้ายออกไปแล้วถ้าพอตออกไปอย่างเงี้ยเฮ้ยจะมีใครเข้ามาล่าสุดอ่ะตอนล่าสุดมีเดียโก้เออมีเตียโก้มอตต้าเพิ่มใหม่คนหนึ่งแล้วนะแต่ผมว่าเตียโก้มอตต้าน่าจะไปยูเว่ว่ะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงจะเป็นคนอื่นจะเป็นรูเบนอโมริมหรือว่าจะเป็นเอ่อเอออะไรนะโรเบโตเดชาบี้อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะแต่ล่าสุดลือนะว่าทาบมอต้าคุมทีมไปแล้วเรียบร้อยนะอ่ะรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมช่วงซัมเมอร์จะเป็นยังไงนะโอเคอ่ะไปทิ้งท้ายนะครับผมกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมอันนี้เนี่ยไปรายงานจากอเล็กซ์ฮุกของ Talksport นะครับผมมีการบอกว่ากาลาเกอร์นะครับผมยังไม่ได้รับสัญญาใหม่จากเชลซีนะและสเปอร์เนี่ยยังให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับเขานะครับผมแต่ก็ไม่ยินดีนะครับผมที่จะจ่ายตามที่เชลซีเรียกนะที่ห้าสิบล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็เข้าใจว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์ของคอนเนอร์กาลาเกอร์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็กับคอนเนอร์กาลาเกอร์เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าน่าจะต้องจากไปนั่นแหละแต่จะจากไปเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็กับทีมไหนเท่านั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะมีอีกหลายคนนะโบย่าเอ่ยชาโลบาเอ่ยอะไรประมาณนี้ลองสังเกตดีๆนะรายงานจากนิซ่าคินเซล่าเมื่อกี้ที่พูดถึงการหากองหลังใหม่เนี่ยไม่มีชื่อเทรเวอร์ชาโลบาอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะว่าจะเป็นทีมไหนที่จะเอานักเตะพวกจากอะคาเดมี่ของเราไปบ้างนะครับผมรอติดตามกันแล้วกันนะอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยนะกับอาลีออฟซันชัยนะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจและก็ไลน์อาจจะใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์อาลีออฟซันชัยฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะ โคตรซึ้งเลยนะพี่ใหญ่ประกาศอำลาทีมนะครับผมแล้วก็คิดว่าต้องหากองหลังเพิ่มเนี่ยแหละจะเป็นใครอ่ะลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดว่าทาบมอตต้าคุมทีมเอามอตต้าดีไหมหรือจะเอารูเบนอโมริมหรือจะเป็นคนอื่นก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย